ไม่ต้องน้ำลายไหลนะครับอยากกินมาเองนะฮะ CHANAVEE อยู่ที่ร้านเจ๊เมี่ยงต้มเลือดหมูในตำนานผมกินตั้งแต่สมัยอยู่ที่ตรงตลาดบนน่ะใครจะเรียกตลาดอะไรก็ได้นะแล้วแต่ท่านนะ แต่ปัจจุบันนี้ ขอบพระคุณครับน้องเป้ ที่นี่เขาเรียกตลาดอะไรนะเจ๊เมี่ยง
อ่า ตลาดเอี่ยมเจริญ
ตลาดเอี่ยมเจริญที่อยู่ติดกับโรงงิ้วนั่นแหละ
ซอยบาจา
นะ ซอยบาจาเก่าถนนชุมนุมพานิชใครจะเรียกชื่ออะไรก็ได้เหมือนกันนะ ตอนนี้ออเดอร์นี่ไม่ใช่หน้ามานะนี่ออเดอร์สั่งจริงๆเจ๊เมี่ยงเขาสั่งอะไรไว้ครับเนี่ย
สั่งเส้นใหญ่น้ำพิเศษสามเส้นเล็กน้ำหนึ่ง ทั้งหมดสี่ชุด
และที่สำคัญท่านไม่มีเงินสดสแกน คิว อาร์ Code Mobile Banking ได้อีกเช่นกันนะฮะข้างๆผมคือใครลูกเจ๊เมี่ยงน้องแม็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องแม็กระหว่างที่คุณแม่กำลังทำเมนูอยู่
ครับ
พี่ CHANAVEE ขอข้อมูลเบื้องต้นหน่อยนะฮะ เราสามารถสั่งผ่านแอปอะไรได้บ้างปัจจุบันนี้
ก็มีทาง Grab นะครับ แล้วก็ ไลน์ แมน
ค้นหาคำว่า
เจ๊เมี่ยงต้มเลือดหมูได้เลยครับ
แล้วก็รอไรเดอร์วิ่งไปส่งหน้าบ้านท่านในกรณีขี้เกียจออกจากบ้านฝนตกแดดออกนะอย่างพี่พี่ก็ขี้เกียจสั่งแอปเอาเดี๋ยวสบายถ้าสะดวกมาเดินตลาดก็แวะมากินที่ร้านได้เช่นกัน
ครับ ใช่ครับ
แล้วเจ๊เมี่ยงต้มเลือดหมูของคุณแม่เราเนี่ยร้านเปิดปิดกี่โมง
เอ่อเปิดขายตั้งแต่เวลาหกโมงนะครับ
หกโมงเช้าเลย
หกโมงเช้าเลยครับ
จนถึง
จนถึงประมาณเวลาบ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสาม
อย่าเพิ่งเชื่อน้องแม็ก เขาบอกว่าปิดบ่ายสองบ่ายสามบางทีหมดก่อน
หมดก่อน
เพราะฉะนั้นมาก่อนก็ดี
ครับ
นะและที่สำคัญถ้าไม่ต้องกลัวเราจะมีโต๊ะให้นั่งรับประทาน
สามารถนั่งทานได้เลยครับ
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ไม่ต้องกลัวร้อนเพราะเขามีพัดลมให้และอีกอย่างหนึ่งตลาดเอี่ยมเจริญเรามีของกินมากมายเครื่องดื่มร้านน้องเป้ เรียกว่าคาเฟ่เจ๊กลงโอ่งสาขาสองก็ได้แล้วแต่นะแต่นี่ผมตั้งเองของผมนะครับนู่นเลยกล้วยทอดในตำนานอันนี้อีกโอ้โหอาหารตามสั่งเพียบแล้วแต่ใจท่านแต่วันนี้ขอ present เรื่องนี้ก่อน น้องแม็กร้านเจ๊เมี่ยงต้มเลือดหมูของเราเนี่ยเมนูอะไรที่ขายดีที่สุดในร้านไหนบอกพี่หน่อย
ก็ต้องเป็นต้มเลือดหมูแหละครับ
ต้มเลือดหมูเลย
ครับ
อ๋อที่ขายดีเลยนะ
ขายดีก็มีต้มเลือดหมูนะครับ มีก๋วยจั๊บน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ แกงจืดเต้าหู้หมูสับอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ
ที่จะขายเป็นแบบ signature ของร้าน
signature เลยนะเจ๊เมี่ยงครับรับลูกน้องเพิ่มมา <laughs> ยังทำไม่หยุดเลยอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านจะสั่งแบบเกาเหลาเวอร์ชันข้าวเปล่าก็ได้นะเพราะปกติเวลาผมมากินผมก็กินแบบนี้เออ ราคาเริ่มต้นของเราตอนนี้กี่บาท
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวกับก๋วยจั๊บจะเป็นสี่สิบบาทครับ แต่ถ้าเป็นต้มเลือดหมูห้าสิบบาทครับ
อ๋อเริ่มต้นแค่สี่สิบเองก็อิ่มได้แล้ว
ครับ
อ๋อเคยเจอลูกค้าที่สั่งเมนูแปลกๆนอกเหนือจากเราอ่ะเคยมีไหม
มีครับ
มีมันสั่งอะไรจำได้
มี เอ่อ เป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งภาษาจีน
อ๋อสั่งภาษาจีนแต่โชคดีคุณแม่ฟังออก
ครับก็บางทีผมก็ไม่รู้เรื่องก็เลยอ่ะคืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างหมูสับเขาก็เรียกอีกภาษาหนึ่ง
อ๋อ ก็คือเขาสั่งปกติแหละแต่มันคนละภาษากันแต่ไม่ต้องกลัวลูกค้าชาวจีนสามารถรับประทานได้เพราะว่าคุณแม่เราภาษาสื่อสารกันได้แน่นอน
ใช่ ใช่ ครับ
นะอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก่อนอ่ะอ่านให้พี่ฟังหน่อยตอนนี้มีเมนูอะไรบ้างที่ป้ายเรา
ก็มีต้มเลือดหมูนะครับก๋วยจั๊บน้ำใสก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำเต้าหู้หมูสับเส้นเซี่ยงไฮ้
อืม
ต้มผักกาดดองเต้าหู้ทรงเครื่องแล้วก็ข้าวต้มหมูครับ
อ๋อ work มากเลยแล้วส่วนเส้นถ้าจะสั่งเป็นเมนูบวกก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเรามีเส้นอะไรบ้างที่ร้าน
ก็มีเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่แล้วก็เส้นเซี่ยงไฮ้เส้นใหญ่ เอ่อแล้วก็ก๋วยจั๊บอะไรพวกเนี้ยครับคือเอาง่ายๆคือมีทุกเส้นวุ้นเส้นก็มีครับ
อุ้ยจะบอกนะสารพัดเส้นเลย วุ้นเส้นก็มีเกี๊ยมอี
ครับ เกี๊ยมอีไม่มีครับ
ถ้าท่านอยากกินเอามาเดี๋ยวเจ๊เมี่ยงเขาลวกให้ <laughs> อ่ะ เจ๊เมี่ยงยังทำไม่หยุดเลยเดี๋ยวผมจะมาสมัครเป็นลูกน้องอีกคนแล้วเนี่ยอ่ะน้องแม็กฝากร้านเจ๊เมี่ยงต้มเลือดหมูตลาดเอี่ยมเจริญซอยบาจาเก่าถนนชุมพนิชให้ท่านผู้ชมหน่อย
ครับก็สวัสดีครับขอฝากร้านเจ๊เมี่ยงต้มเลือดหมูนะครับผมเป็นลูกชายของ เจ๊เมี่ยงนะครับก็แวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับถ้าเกิดทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ
มันอีกมันก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวในตำนานที่ผมกินมาตั้งแต่วัยรุ่นจนปีนี้ผมสี่ห้าแล้วนะผมก็ยังเลือกมากินร้านนี้อยู่ยังไงขอให้เจ๊เมี่ยงกับน้องแม็กกิจการเฮงปังๆนะ
ครับขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ความอร่อยยังไม่หมดไปแต่เวลาก็ได้พิสูจน์แล้วล่ะว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงอยู่ให้เราได้มานั่งรับประทานฝากท้องได้อีกเช่นกันฝากไปด้วยนะฮะ ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะแล้วขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมเจเมี่ยงน้องแม็กจบอยู่ที่ร้านชื่อร้านอะไร
เจ๊เมี่ยงหมู
ต้มเลือดหมูเจ๊เมี่ยง
ต้มเลือดหมูเจ๊เมี่ยง
ฝากไปด้วยมีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวดีๆอร่อยๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณเจเมี่ยงขอบคุณน้องแม็กครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้โต๊ะไหนครับเนี่ยเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟให้ ลูกน้องจำเป็นโต๊ะไหนบอกพี่เลยโต๊ะนี้ป่ะ
ตอนนี้ครับ
โต๊ะนี้ครับ อ่าได้แล้วครับพี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นเส้นเล็ก อันนี้เส้นอะไรเนี่ย
เส้นใหญ่ค่ะ
อันนี้เส้นใหญ่ อ่ะ